ครับ นี่คือสภาพหลังจากผ่านมาระยะเวลาหนึ่งนะครับ
นี่ก็เป็นบรรยากาศร้าน นี่ก็เป็นคณะทัวร์ทั้งหมดที่ที่มา กินกาแฟท่ามกลางสายหมอก
เราไปเดินดูวิวรอบๆกันดีกว่า
ลองไปด้วย แต่แว่นมองไม่เห็น ก็เป็นบรรยากาศรอบๆร้าน เริ่มจากตรงนู้นก่อนนะ จริงๆมันมีชั้นสองถ้าเราขึ้นไปชมวิวข้างบนนะ
ขึ้นไหมล่ะ
สองคนอันก็น่าจะพอ
เบอร์อะไรวะ
ก็น่าจะไม่ต่างกัน
มีสายอยู่ครับ
นะ
ก็มีวิวที่เห็นไกลๆครับ
อืม
พระธาตุ
วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว
วัด
อยู่ทางด้านนู้น ร้านที่เรามากินกาแฟอยู่ตรงนี้
โอเค เราขึ้นไปดูวิวกันข้างบนกันดีกว่า
อืม
มีร้านขายเสื้อผ้าด้วยครับ ไปช้อปปิ้งนะครับ มาสักไกลเลยครับครับ
โอ้โทแฟงลำพังโทแฟงมันก็แพงแล้ว มันอยู่ที่นี่น่าจะยิ่งแพงเข้าไปอีกอันนั้นนั่นก็คือ
ที่พัก
ตู้คอนเทนเนอร์ที่นี่เป็นที่พัก มีทั้งหมดห้าห้าห้อง ที่นี่มีแค่ห้าห้อง
วิวน่าจะสวยนะครับ ดูจากบรรยากาศแล้ว
รู้สึกว่าเอื้อมเอื้อมจับ
จับอะไรครับ จับอากาศ
ออก ออกไปแตะขอบฟ้าได้คราวนี้แหละใกล้ๆนี่เอง พี่จูนทำได้เราก็ทำได้นะ
โอเคเราไปชมวิวชั้นสองกันดีกว่า เอานี่มาทำเป็นประตูนะครับ โอ้ชั้นสองอยู่ตรงนี้เอง
วิวสามร้อยหกสิบองศา ข้างบนหน้าอนาคตน่าจะเปิดเป็นร้านอาหารอีกชั้นหนึ่ง
ครับยังไม่เสร็จเรียบร้อยดีนะครับ
ตอนนี้ยัง
มืดมองไม่เห็น
ก็ถือว่า
อ่านี่ครับสมาชิกเราอยู่ข้างล่างนะครับหนิงหนิง
เน่ง เฮ้ย ข้างบนนี้
คิว
หมอกเริ่มจางแล้วนะ เดี๋ยวคง
คงจะไม่มีนะครับดูแล้ว
ได้ได้เวลา ได้เวลาที่เราจะไป
หมอกเริ่มหมดแล้วนะครับ
ไปที่อื่นต่อ
จุดหมายต่อไปเดี๋ยวเราจะไปเขาค้อกันนะครับ
ขอเก็บภาพหมอกจางๆและควัน อีกรูปแล้วกันนะ มาครั้งนี้เราไม่รู้เมื่อไหร่จะได้มา อีก จริงๆพวกมึงน่าน่าไปยืนตรงนู้นนะแล้วไปถ่ายตรงนู้นที่ไหน เออ เอาไหมเดี๋ยวจะถ่ายให้
ตรงนี้ก็สวยนะ
อยู่ตรงนี้ เอออยู่ตรงนี้เลย